เดินครับ ธรรมชาติล้วนๆครับ มาบ่ย้านคนเลยครับนกนี่ ให้อาหารคู่มื้อครับ เพื่อนรักหนุ่มโรงงาน นกเขาครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ไปขุดข้างโรงอาหารคือกันครับ บ่ได้ขุดบันทึกภาพไว้ให้เบิ่งตัวอย่างนะครับเนาะ ตอนขุด พอดีขุดตอนเที่ยง ตอนพักเบรกเที่ยงครับ แดดฮ้อนแฮง กำลังแตกยอดครับ จริงโคนมันใหญ่อยู่เลยครับนี่ ฐานรอบนี่ออกกว้างครับ ไกยอดแดงนะครับ ได้ยอดนี่ สามต้นนี้เอามาเลี้ยงให้รอดก่อนครับ ยังบ่คิดว่าจะเป็นทรงใด เดี๋ยวให้เบิ่งอีกต้นอื่นๆ ที่ไปหาวัตถุดิบตามรอบโรงงานให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ เดี๋ยวรวมให้เบิ่งหลายๆ ต้นว่าผมหาวิธีการหามาแบบใดครับ ไปครับ ไปเบิ่งกันต่อครับ นี่ครับ บางเทื่อครับ เลาะหาข้างกำแพงนี่นะครับ จะมีต้นมะขาม ต้นโพธิ์ ต้นไทรขึ้นนะครับ ตามกำแพงครับ แถวนี้กัน น่าสิมีครับ นี่ครับ เห็นแล้วต้นหนึ่งครับพี่น้องครับ ไทรก็พอได้เลยครับ ถืกคนสวนตัด ยอดก็กำลังสวยครับ เดี๋ยวตัวนี้ ตัวหนึ่งละสิถืกขุดครับ การหาวัตถุดิบ นี่ต้นมะขามเก่าแก่เลยครับนี่ ดูผิวเลยนี่ บ่ต่ำกว่า 3 ปีแล้วผมว่า เดี๋ยวไปเบิ่งต้นอื่นๆ ครับ ว่าสิมีอยู่บ่ครับ ครับ ประมาณนี้ครับ เราเลาะหาไปครับ มีบางต้นสร้างไว้ก็มีนะครับ อย่างมะขามต้นนี้ครับ มันขึ้นตั้งแต่สมัยมันน้อยหลายครับนี่นะ กิ่งประมาณเท่านี่เลยครับ ใหญ่กว่าตะเกียบนิดนึง ผมก็เอามันดัดโค้งม้วนไว้กับกิ่งต้นเข็มอย่างเงี้ยนะครับ ให้มันเป็นทรงของมันไป เดี๋ยวรอขุดครับ ให้ฝนมันซาๆ ก็ให้ดินมันแน่นๆ จักหน่อยนึง เดี๋ยวขุดครับ เดี๋ยวไปหาเบิ่งเลาะเบิ่งครับ มีต้นอื่นอีกบ่ครับเนาะ นี่ครับ ในข้างโรงอาหารก็มีครับ มะขามครับ อันนี้ก็ฝีมือผมตัดไว้เลยครับ มีสองต้นครับ เป็นทรงไหนครับ จะขุดบ่ขุดตัดทดไว้ก่อนครับ ปีนี้คิดบ่ออก ปีหน้าปีต่อไปอาจจะคิดออกก็ได้ครับ ว่าจะเฮ็ดท่าใดเนาะครับเนาะ เราสร้างวัตถุดิบลงมือตัดไว้ก่อนเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ เดี๋ยวย่างหาเลาะเบิ่งตามฮั้วครับ เคยเห็นแวบๆ ไอ้ต้นไม้ที่คนสวนปลูกเฮาก็บ่แตะครับ แต่มันมีต้นเป้าหมายเฮาอยู่ เห็นแล้วครับเนี่ย ขามสองต้นครับ เดี๋ยวโดนครับ ต้นสองต้นนี้เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน แหล่งวัตถุดิบข้างโรงงานครับ ไปครับ มาเบิ่งกันผลงานกันต่อ นี่ครับ ผลงานของมะขามโพธิ์ต้นไกรข้างกำแพงข้างโรงงานทั้งนั้นครับ นี่ก็กำลังสร้างครับ นี่ก็แม่นครับ ต้นนี้นี่มาเป๊ะเลยนะครับ ตามตำราครูบาอาจารย์สอนเลยครับ แต่ว่าสัดส่วนอาจจะมีผิดนิดๆหน่อยๆครับ แต่ว่าเอี้ยวกิ่ง 1 2 3 ทดยอดครับ ต้นนี้มาครับ โชคดีปรากฏว่าตำแหน่งก็มาให้ครับ กิ่งหลัง นี่กิ่งหลังเลยครับ ตัดเขียงวันนี้โผล่มาพอดี แต่ว่าด้านหน้านี่ผิดตำแหน่งนิดเดียวครับ บ่เป็นหยังครับ ถือว่าไม้ธรรมชาติครับ บ่ต้องเป๊ะหลายครับ มีเสน่ห์ในตัวมัน เดี๋ยวเบิ่งต้นโพธิ์ครับ นี่ครับ ต้นโพธิ์ต้นนี้ก็เก็บมาหลังโรงงานครับ ขึ้นมาแบบข้างกำแพง ดูแล้วบ่มีวี่แวว บ่มีอนาคต คนสวนจ้องตัดอย่างเดียวครับ เลยดึงทั้งฮากทั้งหยังขึ้นมาก็กอดกับหิน หินกับหินบ่มีค่าราคาหยังหรอกครับ เก็บตามข้างตึกในหมู่บ้านที่เขาสร้างแล้วมันเป็นหินที่เขาถมที่ครับ เป็นเศษหินเนาะครับเนาะ เราก็เอามาต้นไม้กอด ตอนที่แรกนี่ เจตนาสิเอาขึ้นครับ นี่ครับ มีฮอยตัดอยู่ครับ นี่ครับ เริ่มอมแล้ว ดึงกิ่งนี้มาว่าสิเฮ็ดมันเป็นแค่กิ่งตกซื่อๆปรากฏว่าดึงกิ่งที่ดึงมานี่ออกฮากครับ ฮากลงดินอีก ตัวย้อยนี่เลยกลายเป็นฮากของต้นนี้เอง ก็เลยแก้ทรงใหม่ครับ ให้มันเป็นเอ็นๆค่อมๆหินขึ้นไปครับ ยังบ่จบได้นี่ครับนี่ ยังหาทิศทางมันอยู่กำลังคิดอยู่ว่าสิมาเสียบเป็นโพด่าง ถ้ามาเสียบโพด่างมันก็สิ เบิ่งคัดๆนี่ครับ ตัดสินใจอยู่ว่าสิเสียบบ่เสียบตัวนี้ หน้าไม้ก็ยังบ่ชัดเจนเลยครับว่าฝั่งใดเป็นฝั่งใด งามคุณนาครับต้นนี้ นะครับ มีเสน่ห์ทุกหน้าครับเบิ่งได้ทุกหน้า แต่ เจตนาคนสร้างนะครับ สร้างไว้หน้านี้ครับ เอาเป็นว่า โพตามใจแล้วครับตัวนี้เนาะ บ่มีสูตรบ่มีอย่างเลยครับ สร้างไปเลย มักอะไรสร้างแบบนั้นครับ ตามทฤษฎีบ่าวยอโรงงานครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ในการนำเสนอ มะขามไซโพ ข้างกำแพง นำมาสร้างผลงานนะครับเนาะ พบพ้อกันเทื่อใหม่อยู่ดีมีแฮง กับ BONSAI THAIYO ระเบ้อครับ สวัสดีทุกคนครับ